สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> สวัสดีปีใหม่ครับ <coughs> สวัสดี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ สวัสดีปีกระต่ายครับ วันนี้ครับ <coughs> ตอนเช้านะครับ หนาวหนาวณ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับ ตอนนี้เวลานะครับ หกโมงห้าสิบสี่นะครับ ครับ ตอนนี้ตอนเช้านะครับ ก็เสียง <coughs> เจ็บคอหน่อยครับ เพราะว่าอากาศเย็นครับ <coughs> นะครับ อันนี้ตรงลานจอดรถนะครับ ศูนย์บริการนะครับ นะครับ ใครอยากมาเที่ยวนะครับ เชิญมาได้นะครับ ตอนนี้อุณหภูมินะครับ หกองศานะครับ <coughs> เวลาพูดจะมีควันออกปากนะครับ นะครับ อืม ครับ <coughs> ตอนนี้ก็คนยังไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าน่าจะนอนกันอยู่ครับ ส่วนตรงลานกลางเต็นท์นะครับ โอ้โหนะครับ ผมว่าน่าประมาณร้อยเต็นท์ได้นะครับ คนเยอะอยู่ครับ โอเคครับ นะครับ อ่ะ ไว้เจอกันทริปหน้าครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีปีใหม่ครับ